ย่าหนิงนะคะ วันนี้ย่าหนิงจะใช้กระทะนะคะในการแกงเพราะว่าย่าหนิงไม่มีหม้อไม่มีหม้อดำแก๊สย่าหนิงดำนะคะก่อนอื่นเราจะผสมทุกอย่างรวมกันก่อนนะคะ อันนี้คือใบย่านางนะคะ ใบย่านางเราจะเทลงไป กะตามที่เราชอบเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ย่าหนิงจะปรุงพอเป็น ตัวอย่างให้ดูก่อนว่าเราจะใส่อะไรลงไปมั่ง ย่าหนิงก็จะใส่อันนี้ค่ะ ขี้เหล็กเลยค่ะขี้เหล็ก ใส่ลงไปในกระทะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟ ตั้งไฟคนให้เข้ากันแล้วไปตั้งไฟให้ อ่าข้าวเบื่อค่ะอันนี้คือข้าวเบื่อ ที่ย่าหนิงโขลกนะคะโขลกมันก็มีพริก ตะไคร้ หอมแดงแล้วก็ข้าวเบื่อนะคะ เราก็จะมาลายตรงนี้ ลายลงไปเลยคลุกลงไปเลย สูตร มันได้หลากหลายเมนูนะคะ แล้วแต่ใครจะทำสูตรไหนเป็นสูตรไหนอันนี้คือย่าหนิงผสมในกระทะให้เห็นเป็นตัวอย่างก่อน ปรุงเครื่องลงไปก่อนก็ได้ มีน้ำปลาร้า พอสังเกตพอสังนั่นก่อนเราปรุง น้ำปลานะคะน้ำปลา ผงชูรสนะคะ อันนี้พอ พอเป็นตัวอย่าง และก่อนที่จะยกลงเราก็จะใส่ผักโน่นนี่นั่นแล้วก็จะโรยด้วย แคบหมูนะคะ คือนางเอกของเรา ย่าหนิงไปตั้งไฟก่อนนะคะ ติดตามชมนะคะ ติดตามชม